สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกากันค่ะ ทหารกรมทหารราบที่ หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เข้าจับกุมบ่อนพนัน ลักลอบเล่นไพ่ในรีสอร์ทกลางเมืองอุบลราชธานี ได้ผู้ต้องหาเป็นนักพนันหญิงและผู้สูงอายุ ทหารสังกัดกรมทหารราบที่ หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์กว่า สามสิบ นาย เข้าปิดล้อมจับกุมผู้เล่นการพนันภายในแพรวพันธ์รีสอร์ท ถนนพนม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง อุบลราชธานี โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็นนักพนันชายหญิงรวม สิบหก คน พร้อมของกลางเงินสดจำนวน หนึ่งพันหกร้อย บาท ไพ่สามสำรับ อุปกรณ์แจก อุปกรณ์แจกไพ่ สมุดบัญชีผู้เล่น โดยพันโทสุรกิจกาลเนตร ผู้บังคับการกองพันกรมทหารราบที่ หก ได้กล่าวว่าจากงานการข่าวทราบว่ารีสอร์ทแห่งนี้มีนักพนันหญิงและก็ผู้สูงอายุได้ลักลอบเล่นการพนัน จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้าปิดล้อมจับกุม จนได้ของกลางและผู้ต้องหาดังกล่าว เบื้องต้นจากการแยกสอบสวน นักพนันบางรายได้ให้การรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดบันทึกทำประวัติก่อนจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สภาพอากาศบ้านเราช่วงนี้ยังมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัด แต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แต่ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้น รวมถึงอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงเอาไว้ด้วย ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ ผู้นำเกาหลีใต้ขอบคุณทหารผ่านศึกโคลัมเบียที่ร่วมช่วยรบในสงครามเกาหลี ประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮของเกาหลีใต้ได้กล่าวสุนทรพจน์ระหว่างงานเลี้ยงชุมนุมทหารผ่านศึกโคลัมเบียหลายร้อยนายระหว่างการเยือนกรุงโบโกตาเมื่อวานนี้โดยเธอรู้สึกยินดีและตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ได้เห็นทหารผ่านขออภัยค่ะที่ได้เห็นทหารผ่านศึกเหล่านี้ยังมีสุขภาพแข็งแรงดีแม้สงครามเกาหลีได้ผ่านมานานถึง หกสิบห้า ปีแล้วก็ตามผู้นำเกาหลีใต้ยังได้กล่าวขอบคุณทหารผ่านศึกของโคลัมเบียที่ได้เข้าช่วยร่วมรบในครั้งนั้น ซึ่งโคลัมเบียถือว่าเป็นชาติเดียวในภูมิภาคลาตินอเมริกาที่ยืนยันเคียงข้างเกาหลีใต้ในสงครามซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยส่งทหารราว ห้าพัน นายเข้าร่วมและมีทหารเสียชีวิต สองร้อยสิบสาม นายบาดเจ็บอีก สี่ร้อยสี่สิบแปด นายและเชื่อว่าทหารที่ร่วมสงครามครั้งนั้นยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันทั้งสิ้น หนึ่งพัน นาย และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะกลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด